โทรทัศน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะผู้บริหารทางหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน นะครับและกับประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลพระบรมราชินีเนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 เป็นวันที่ 2 ครับ ที่ห้องแสดงหนึ่งส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะผู้บริหารพร้อมด้วยเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยศาลตำรวจและภาคประชาชนในจังหวัดยโสธรจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดมุกดาหารร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 เป็นวันที่ 2 รวมจำนวน 27 หน่วยงาน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทั้งนี้เทปบันทึกถวายพระพรชัยมงคลจะเผยแพร่ออกอากาศในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรพิมลลักษณ์ขออภัยครับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเชิญรับชมได้ผ่านช่องทางโทรทัศน์ช่อง NBT 2 HD และช่อง NBT ภาคอีสานกดหมายเลข 11 สำหรับช่องทางออนไลน์รับชมในทางช่อง YouTube พิมพ์ค้นหาคำว่ารายการ NBT UBON